สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนเอาละครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead Rails นะฮะหรือว่าเกมรถไฟนะครับทุกคน เอาละครับผมวันนี้เรามาทำ challenge หารถม้านะฮะ เพราะว่าคลิปที่แล้วทุกคนคือผมเล่นนะผมไม่เจอรถม้าเลยครับทุกคน คือของที่อยู่ในถ้ำอ่ะผมไม่ได้เก็บมาเลยแล้ววันนี้อ่ะผมจะไปหารถม้ากันเดี๋ยวทุกคนรอชมกันเลยนะครับว่าเราจะเจอรถม้ากันหรือไม่นะฮะจากที่อัปเดตมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคฮะเราขับมาเรื่อยๆแล้วครับผม เฮ้ยนี่ไงทุกคนผมเจอแล้ว เจอไวมากทุกคนคือตั้งใจจะมาหา รถม้าอันใหม่นะครับผมเรียกว่ารถม้าแล้วกัน เรียกว่าเกวียนมันพูดยากอะทุกคน ไป เดี๋ยวผมขอขี่ม้าไปหาเลยนะครับผมเนี่ยทุกคนเขาบอกว่ามันจะอยู่ในยุ้งข้าวเหรอยุ้งฉางอะไรนี่แหละเนี่ยมันจะอยู่ในนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ จากที่หามานานนะครับผม อุ้ยทุกคน เฮ้ยมันมีนี่ไง โอ้โห เนี่ยฮะนี่ เขาเรียกรถรางนี่แต่ผมเอามานี่เนี่ยทุกคน นี่เราเอามาติดกับ รถม้าได้นะครับผม อันนี้คือแบบว่า รอบที่แล้วคือไม่เจอเลยนะครับ ผมคิดออกแล้วเราสามารถขนของได้เนี่ยทุกคนดูดิ คือสมมติว่ากระเป๋าเราเต็ม เราก็สามารถขนของ ใส่บนรถม้าได้นะ ดู มันก็ดีนะครับทุกคนคือกระเป๋าเราเต็มเราไม่รู้จะเอาไปใส่ไหนไงมาเดี๋ยวเราจะลองเอาทดสอบเอารถม้านะครับผม ไปตรงถ้ำนะครับแล้วก็ขนของออกมาให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าในถ้ำอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะในถ้ำผมแทบไม่ได้เก็บอะไรเลยนะนอกจากทองมีดสีเขียวหรือมีดมรกตนะฮะ แล้วก็หน้ากาก ผมเก็บมาแค่นั้นเลยคือพวกเชื้อเพลิงพวกทองอะไรอย่างเงี้ย ผมเก็บมาไม่ได้ไงทุกคนเพราะว่ากระเป๋าถุงผมมันเต็ม เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะเอา รถม้าไปเก็บในถ้ำเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวทุกคนมารอดูกันนะฮะ นี่ก็เรียบร้อยขอจัดเรียงสักเล็กน้อยนะครับทุกคน นะ เรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยฮะ เอาละครับผมเราก็เดินทางมา 12,000 เมตรแล้วนะฮะ ไปอันนี้เราเดินทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผม รอไปถึงตรงถ้ำนะครับผม ถ้ำที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ แต่เรารอหาถ้ำก่อนนะ ถ้ำจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับทุกคน นะ แล้วทุกคนเจอยุ้งข้าวอีกแล้ว นี่ซ้ายมือ โหเจอ2รอบเลยทุกคน รอบนี้เจอบ่อยมากเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมี รถ ม้าอีกหรือเปล่านะฮะ ขอขี่ม้าไปดูก่อนนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ ค่อนข้างไกลจากรางรถไฟนะฮะ ปกตินะครับยุ้งข้าวมันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไม่มีรถม้าแต่ตอนนี้เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือมีรถม้าอยู่ข้างในนะครับ เฮ้ยมีทุกคน มีรถม้าอีกคันหนึ่งครับเดี๋ยว แล้วใครยืนอยู่เนี่ย โหแล้วใส่เกราะด้วยทุกคน โอเค มนุษย์ซอมบี้นะครับผมอัปเดตมาใหม่ก็คือจะมีสวมเกราะจะมี เป็นถือระเบิดนะครับผมแล้วก็มีเป็นคาร์บอยนะฮะมีปืนด้วยในหมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำดู มาทำดูอะไรล่ะมาทำให้ดูนะฮะผม มาทำให้ดูว่าในหมู่บ้านเรามีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับผม ที่ไม่อยากพลาดก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมได้รถม้ามาอีกคันแล้ว เราจะเอาไว้ไหนก่อน เอาไว้บนรถนี่เหรอ นี่อันนี้ซอมบี้อัปเดตมาใหม่นะครับใส่เกราะนะ อันนี้ผมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน นี่ โอเคมีอะไรมาบ้างนะฮะ นี่ โอ้โหได้มาอีกคันหนึ่งทั้งหมด2คันนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ถ้ำกันเลยดีกว่าฮะ ละฮะผมตอนนี้ก็เจอหมู่บ้านที่อัปเดตมาใหม่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราประเด็นมีซอมบี้มาอีก นะฮะ ยิงเรียบร้อย ฮะ เดี๋ยวขอขี่ หลังม้านะครับเอาม้าลงก่อนเดี๋ยว เอาทุกคน เดี๋ยวก่อน รถม้าผมติดบั๊กอะทุกคน ดูดิ เอา ดีนะมีสำรองอีกคันนึงทุกคน คือติดบั๊กเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอเคลียร์กระเป๋าก่อน เก็บไม่ได้ด้วยทุกคนดูดิ โอ้เดี๋ยวผมต้องเอาห่างจากรถไฟละ นี่ นะฮะเดี๋ยวเอาม้า ติดหลังม้าเลยนะครับ โอเค อันนี้ติดหลังโอเคติดหลังม้าเป็นเรียบร้อย เดี๋ยวเสียงอะไรใครยิงปืน โอ้โห มาฮะ นี่เรามีรถม้าแล้วนะครับผม นี่อัปเดตมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อนนะครับผมไป อันนี้เขาจะ drop ไว้ทุกหลังเลยนะครับทุกคนคือพยายามเก็บเงิน ปอนด์สีแดงนะฮะ เก็บให้หมดเลยนะครับผม ไป เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอารถม้าเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาขนสมบัติในถ้ำกันนะครับทุกคน เพราะว่ารอบก่อนที่เรามาถ้ำแห่งนี้เราไม่ได้เก็บอะไรไปเลย ของมันเยอะมากเลยครับทุกคนมีทั้งทอง ทั้งระเบิด ทั้งเงิน แล้วก็มีพวกซอมบี้อะฮะโครงกระดูกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าขายได้หรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ขายได้ก็จะมีหน้ากากสีเขียว แล้วก็มีดดาบใหม่นะครับมีดาบสีเขียว เดี๋ยวเราจะขอเคลียร์ ซอมบี้โครงกระดูกก่อนนะฮะนี่ ยิงทีเดียวตายนะครับแต่ถ้าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับโหมด เขาเรียกอะไรอ่ะ โหมด Nightmare ใช่ทุกคนโหมด Nightmare มันตายยากมากเลยทุกคน คือมันต้องยิงซอมบี้ทั้งสองทีอ่ะถึงจะตาย มาฮะเดี๋ยวเรายิงเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอารถม้ามาเก็บของ น่าจะเป็นช่วงตอนสุดท้ายนะเพราะว่าตอนนี้ยังเคลียร์ซอมบี้โครงกระดูกไม่หมดนะ ไป ขอเก็บก่อนนะครับผม นี่มาอีกแล้ว โหระเบิด ตูม โครงกระดูกแทบหักเลยฮะ เราประเด็นตอนนี้ข้างนอกมืดแล้วนะฮะ เราไม่รู้เลยว่าจะเป็นซอมบี้หรือว่าหมาป่า เดี๋ยวผมขอ ไปหาที่หลบก่อนนะฮะ โอ้โห ไปวิ่งเลยครับผม อันนี้คือเป็น วิธีของผมนะฮะ คือเราต้องหาที่หลบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหลบ ในห้อง นี่นะฮะฐานทัพอันเล็กๆนี่ เพราะว่าถ้าเป็นหมาป่าหมาป่าเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าหมาป่าตัวสูง เดี๋ยว แต่ถ้าเป็นพวกตัวซอมบี้หรือว่าเป็นแวมไพร์สามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าแวมไพร์หายตัวได้แล้วผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเคล็ดลับก็คือ จะใส่หน้ากากให้กับแวมไพร์ เพราะว่าแวมไพร์มันหายตัวได้ทุกคน มีอยู่รอบนึงอ่ะ ผมเล่นแบบว่า อันนี้อยู่ฐานทัพของเราเนี่ยแหละ แต่ทีเนี้ยมันเป็นคืนแดงเดือดก็คือ คืนแวมไพร์แล้วผมมาเอาหน้ากากสีเขียวอะ ไปใส่ให้แวมไพร์แล้วทุกคนคิดดูดิ แวมไพร์มันหายตัวไปแล้วผมต้องตามหาหน้ากากของผมอะ โอ้โหแบบว่า อะไรกันครับเนี่ยหน้ากากหาย แล้วแต่ทีนี้ผมเอะใจว่าเอ้ยมันมีบ้านอยู่ข้างๆป้อมใช่ไหม ผมก็เลยเดินเข้าไปดูเอ๊ะทำไม ซอมบี้มันเลือดลด แต่ทำไมบ้านมันก็ไม่ได้โดนแบบว่าโดนป้อมยิงนะ แต่เลือดลดผมก็เลยเข้าไปดูเอ้า แวมไพร์นอนอยู่กับหน้ากากสีเขียวที่ผม ให้มันไป ที่คืนชีพให้มันแล้วมันไปตายอยู่ในบ้านแล้วผมดีนะผมเอะใจก่อน ไม่งั้นนะหน้ากากผมหายไปเลยทุกคน โอ้โหสาหามาได้ นะฮะกลับมาอยู่ในเกมกันเช่นเคย <laughs> อันนี้ก็โม้นิดๆหน่อยๆนะฮะ เกี่ยวกับประสบการณ์การเอาหน้ากากใส่กับ แวมไพร์นะฮะ ตอนนี้เป็นคืนซอมบี้นะครับผม แต่ทำไมผมได้ยินเสียงหมาป่าทุกคน น่าจะหูแว่วนะ ไป ตอนนี้ก็ เคลียร์เลยฮะน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปเอา รถม้ามาใส่ของก่อนนะครับทุกคน นี่ โครงกระดูกเพียบเลยทุกคน นี่รถม้าของเรานะฮะ ไป ได้เวลาเก็บของกันแล้ว นี่ เก็บกันเลยฮะ นี่ เนี่ยทุกคนมันมีทั้งทองมีทั้งเงิน แล้วก็ระเบิดด้วยทุกคนดิ มีเชื้อเพลิงด้วยนะ เนี่ยเก็บไปขายได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีรถม้าเก็บใส่กระเป๋าอ่ะ มันได้น้อยอ่ะทุกคน คือมันได้แค่นี้เดียว แล้วผมก็ต้องวิ่งวิ่งเข้าเข้าออกออก มันเสียเวลานะฮะ โอเค อันนี้คือตามเก็บเลยนะครับทุกคน เก็บให้หมด เก็บให้หมด มา ร้อย เก็บทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ไป นี่ฮะ เอาใส่รถเลย เรามีรถมาแล้วครับ เราไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าเราจะเต็มนะฮะ เก็บไปเลยฮะ ถ้ามากับเพื่อนนี่ ขี่คนละคันมาเลยนะฮะ รถม้า มาขนเอาซอมบี้ มา เดี๋ยว นี่ เก็บให้หมดเลยทุกคน ไปฮะ เชื้อเพลิงก็มี ทองก็มีนะฮะ ก้อนเล็กๆ นี่ ไป เก็บให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราหาระเบิดก่อนนะครับผม มาฮะ นี่ ได้ระเบิดมาแล้ว จุดฮะ เดี๋ยวเราต้องเอารถมาไว้ใกล้ๆนะครับทุกคน เพราะระเบิดมันแรงมากเลยดิ ระเบิดทีแบบว่าของกระจายเลย มาฮะ นี่ เก็บได้หมดเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเรามีรถม้า เดี๋ยวผมค่อยกลับมาเอา หน้ากากแล้วกันนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวขอเอาเสบียงออกไปจากในถ้ำก่อนนะฮะ น่าจะมีหรือเปล่าฝั่งนี้ เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวผมเคลียร์กระเป๋าก่อน นี่ ไป อันนี้คือทองนะฮะ แปะได้ไหม แปะติดกับรถ แปะให้หมดเลยครับ นี่ โอเค ติดไหม ไปฮะเหลือมีดดาบนะครับเดี๋ยวเราไปเอามีดดาบก่อน เหลือดาบสีเขียวนะฮะ กับหน้ากากเดี๋ยวเอามาเอาตอนท้ายนะครับผม เพราะว่าถ้าเราหยิบตอนเนี้ย มนุษย์หมาป่าหรือพี่โตอ่ะมันจะออกมาครับทุกคน เก็บเลยครับแบงค์แดง เก็บให้หมด นี่ ดาบสีเขียว ไป เรียบร้อย อันนี้ก็เก็บ ให้หมด ไป ฮะเดี๋ยวเราเอาของไปไว้ข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามา หน้ากาก ทีเดียว ไปนะฮะตอนนี้เราก็ได้เอารถออกมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น ประโยชน์ของรถม้านะครับผมที่เรา ได้นำมาด้วยนะครับ ผมว่ามันทุ่นแรงจริงๆเลยนะครับทุกคน คือทุ่นแรงมากคือแบบว่า ใส่ของเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยทุกคนใส่ลงไปเลย นะฮะนี่ ติดได้หมดเลยนะครับ นี่ นะฮะ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับผม นี่ก็เป็นประโยชน์ของรถม้านะครับที่อัปเดตมาใหม่นะครับทุกคน เอาละครับผมเดี๋ยว เกมนี้ก็ เล่นเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับผมเผื่อมีอะไรอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมจะได้มาทดสอบแล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย